ค่ะ หรือเอใจพอแล้วค่ะ เป็นจิตอาสาอยู่สังกัดสวนป่านาบุญสองค่ะ ปัจจุบันอยู่จังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้หัวข้อที่จะมาส่งการบ้านนะคะ คือกสิกรรมเพื่อการแบ่งปันค่ะ ทุกๆครั้งอะค่ะ เอมักจะมาส่งการบ้านเรื่องอื่น แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ บ้านเออะค่ะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เล็กๆค่ะ ไม่ได้ใหญ่ พื้นที่การปลูกผักก็จะน้อยมากค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะปลูกในกระถางค่ะ ซึ่งในกระถางที่ปลูกอะค่ะ ขอโทษค่ะ สักครู่นะคะ ในกระถางที่ปลูกอะค่ะ ก็จะมีพื้นที่ไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ พื้นที่ที่ปลูกก็จะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ หน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ค่ะ จะมีล็อก ล็อกที่ว่าเป็นปูน ถ้าเห็นจากที่ปูนตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามล็อก และที่เหลือก็จะเป็นกระถาง กระถาง กระถาง และกระถางค่ะ ซึ่งอย่างต้นแคต้นนี้ค่ะ เอได้รับการแบ่งปันจากเพื่อนมาตอนที่ต้นยังเล็กๆแค่นี้ค่ะ แต่ปัจจุบันต้นก็สูงขึ้นมาประมาณประมาณบ่าเอแล้วค่ะ แล้วก็เอก็ได้เก็บเก็บดอกแคกินนะคะ อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งในการที่บ้านเอมีพื้นที่น้อยแล้วการปลูกก็ไม่ได้มากค่ะ ผลผลิตเองเนี่ยมันก็จะเพียงพอ มันไม่ได้ว่าเพียงพอระหว่างกินสองคนนะคะ บางวันเราจะเก็บชมจันทร์ได้สองดอก เราก็จะแบ่งกันคนละดอก วันไหนเราเก็บชมจันทร์ได้ดอกเดียว เราก็จะแบ่งกันคนละครึ่งดอกค่ะ หรือบางวันพ่อบ้านก็จะเสียสละ เอาวันนี้เธอเอาไปก่อน เอาวันนี้เป็นของเอเอาไปก่อนค่ะ อันนี้เราก็แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้เป็นต้นหัวไชเท้าค่ะ เอก็ทดลองปลูกดูนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่หัวไชเท้าเอใบดกหนามากค่ะ <laughs> คือเอเก็บใบมากินสดค่ะ หัวมาหรือเปล่าเอไม่สนใจค่ะ แต่ใบเนี่ยเอเก็บตลอดค่ะ ข้างๆก็เป็นขึ้นช่ายค่ะ ส่วนแปลงตรงนี้ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ มันเป็นแปลงอะไร จริงๆมันเป็นแปลงพวกผักชีหรืออะไรที่ว่าต้องการแสงน้อยๆ ความชื้นสูงๆอะค่ะ เอก็ไปซื้ออิฐพวกนี้มาเรียงเรียงเรียง แล้วก็ข้างล่างเอเป็นกระเบื้องนะคะ มันไม่ได้เป็นดินนะคะ ข้างล่างเอเป็นกระเบื้องอะไรก็เอา เอาดินใส่ลงไปแล้วก็พยายามปลูกอะค่ะ แต่ถ้าจะถามว่าบ้านเอมีอะไรเยอะสุด ก็กระถางและกระถางค่ะ <laughs> กระถางและกระถางค่ะ อันนี้เก็บเมื่อเช้าค่ะ เก็บเมื่อเช้าตามตามนโยบายของอาจารย์ค่ะ ก็จะมีผักปลัง ถ้าเห็นสังเกตผักปลังบ้านเอมีสองสี ไม่ได้ทันสมัยเพราะมีใบด่างนะคะ อันนี้ไม่โดนแดดค่ะ อันนี้โดนแดดค่ะ <laughs> พอไม่โดนแดดจะดูสีสวยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้เป็นปืนนกไส้ อ่อมแซบ ลิ้นปี่ค่ะ ขึ้นช่าย ผักกระสัง มะเขือ อย่างที่บอกค่ะ บางวันดอกแค่ได้ดอกเดียว เราก็แบ่งกันค่ะ ชมจันทร์สองดอก เราก็แบ่งกันเท่าที่มี แล้วก็กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ซึ่งกสิกรรมบ้านเออ่ะ เก็บอย่างนี้ค่ะ มันไม่ใช่ได้ทุกวันนะคะ มันแบบว่าอาทิตย์หนึ่งได้ครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ครึ่งได้ครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าเนื่องจากเออะค่ะตั้งศีลไว้ว่าจะกินผักที่ปลูกเองให้ได้มากที่สุดนะคะในทุกๆวันอย่างน้อยต้องมีผักที่ตัวเองปลูกเองอะค่ะเอามาเป็นอาหารค่ะซึ่งตัวเองก็จะพยายามภาคเพียร คำว่าอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งชนิดที่เอามาทำเป็นอาหารนะคะบางวันก็เป็นกระสังเฉยๆเลยค่ะบางวันก็เป็นใบมะกรูดหนึ่งใบ <laughs> ก็มันหาได้แค่นั้นมันก็แค่นั้นนะคะก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรนะคะ คราวนี้ภาพนี้ค่ะมันเกิดจากมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะมาเยี่ยมเราที่ที่ภูเก็ตค่ะแล้วเพื่อน ติดโควิดค่ะเพื่อนก็เลยต้องถูกกักตัวพอเพื่อนกักตัวเนี่ยเราก็รับอาสา ว่าจะเอาเสบียงไปส่งค่ะเวลาเราเอาเสบียงไปส่งเรากินผักไร้สารพิษบ้านเราเราก็อยากให้เพื่อนได้กินเหมือนเราใช่ไหมคะ วันนั้นก็จะทำแกงเอ่อ แกงจืดค่ะซุปซุปจืดอะค่ะอันนี้จะเป็นถั่วลูกไก่กับถั่วลันเตาในนี้จะเป็นมะเขือเทศแตงกวาอันนี้ผักตลาดผักบ้านเราจะมีแค่มะเขือเปราะกับโสมไทยค่ะซึ่งมะเขือเปราะวันนั้นเราเก็บได้สามลูกค่ะเราก็ให้เพื่อนไปสามลูกค่ะเพื่อนก็ถามว่าอ้าวแล้วเธอจะกินอะไรบอกโอ้ไม่เป็นไรค่ะที่ต้นยังเหลืออีกสองลูกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตอดไอ้สองลูกนั้นมากินก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปส่ง แล้วก็อีกสักพักนึงค่ะเราก็ไปส่งอีกค่ะเราส่งเสบียงวันเว้นวัน อันนี้เป็นผักพายค่ะ ผักพายนี่ก็ลวกนี้น้ำพริกมะเขือเทศวันนั้นเก็บได้ห้าลูกค่ะเราส่งครบห้าลูกค่ะ <laughs> เราส่งครบอันนี้ข้าวโพดผักตลาดค่ะแตงกวาผักตลาดค่ะจากพื้นที่บ้านเอมาไม่ได้ขนาดนี้ค่ะ <laughs> ก็เราก็ส่งค่ะเราก็ส่งแต่ว่าวันนั้นเราเป็นห่วงเพื่อนเราเอาเด็ดอ่อมแซบบ้านเราใส่ไปด้วยกันค่ะใส่อ่อมแซบไปให้ด้วย พออีกหนึ่งสองวันถัดมาค่ะเราก็ไปส่งอีกค่ะเราทยอยส่งเพราะว่าเขากักตัวสิบวันค่ะเราก็ทยอยส่งเราตัดโสมไทยมันแก้วตลาด แก้วมังกรตลาดค่ะมะเขือเปราะเราเก็บได้สองลูกเราส่งสองลูกเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เราส่งตลอดค่ะนี่ก็อันนี้จะเป็นต้มลูกเดือยข้าวโพดและอันนี้ก็เป็นแกงส้มค่ะ คือเราก็ทยอยส่งแบ่งปันจริงๆถามว่าเรามีความรู้สึกยินดีที่ได้แบ่งปันไหมยินดีมากเลยนะคะยินดีจนเหมือนอาจารย์บอกโอ้ยินดีแบบเบิกบานเพราะว่านานค่ะที่เราจะได้แบ่งปันแบบนี้ค่ะเพราะบ้านเราอย่างที่บอกอ่ะมันก็มีไม่ได้มากอะค่ะ คราวนี้เพื่อนคนนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้แค่รับจากเรานะคะเขาให้เมล็ดพันธุ์มาด้วยค่ะพอเราได้เมล็ดพันธุ์มาปุ๊บใช่ไหมคะเราจัดการเลยค่ะแบ่งออกเป็นสี่ชุดค่ะให้เพื่อนไปสองชุดแล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุดเราเก็บไว้ที่บ้านค่ะ เราเก็บไว้ที่บ้านซึ่งดูจากสภาพกระถางบ้านเรานะคะตอนนี้เราลองถั่วแขกก่อนค่ะ <laughs> อันอื่นเราไม่มั่นใจว่าเราจะปลูกผ่านไหมแต่ว่าเราลองลองถั่วแขกสีเขียวค่ะเพราะเราคิดว่าน่าจะปลูกได้แล้วอื่นเราจะค่อยๆทดลองนะคะ ถ้ามันสำเร็จเราจะมาบอกถ้ามันไม่สำเร็จเราก็วางใจค่ะ <laughs> เราก็ไปตลาดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่มันแบ่งปันอะไร คืออันนี้ค่ะมันเป็นต้นมันที่อยู่ตรงแปลงหน้าบ้านอีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งไอเนี้ยค่ะมันดูทุกวันเลยค่ะ ดูจนใบมันเอนะคะ เหี่ยวแล้วก็เหี่ยวอีกค่ะ แล้วก็คุยกับชุน คือเราไม่เคยฆ่ามันเลยนะคะ มากๆบางทีเอก็ตบตบให้มันตกอะค่ะ ตกรถก็กระโดดกลับขึ้นไปเกาะนั่นเลยค่ะ จนทั้งวันหนึ่งอะ พอเรามาตัดยอดมันเราใช่ไหมคะ โอ้โห เราเห็นมันเกาะกันแบบว่า ภาพสวยงามมากเลยค่ะ ภาพสวยงามจนทั้งเราคุยกันแล้วชุนก็บอกว่า เออ ไอเสียสละต้นมันนี่แหละ ให้มันไปเถอะ ให้มันไปเกาะไอ้ต้นนี้แหละ อย่าไปต้องไปเกาะต้นอื่น เอาต้นนี้แหละ ไปมันก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมา ให้ดูว่าเป็นภาพอันน่ารักนะคะ นอกจากแบ่งปันให้เพื่อนแล้ว แล้วก็แบ่งปันแมลงด้วยค่ะ ซึ่งต้นมันต้นนี้ถ้ามันเสียชีวิตเมื่อไหร่จะมาบอก <laughs> แล้วก็ ในส่วนของเราเล่าบ้านเอก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ล่าสุดที่ที่เป็นความภาคภูมิใจที่เคยคุยกับพี่เฉงอะค่ะ ก็คือ ต้น สักครู่นะคะ ต้นนี้อะค่ะ ที่เคยคุยกับพี่เฉงไงอะค่ะ ว่าปลูกกวางตุ้งแล้วได้มะระขี้นกค่ะ วันนี้ <laughs> วันนี้มีลูกแล้วนะ <laughs> วันนี้มีลูกแล้วค่ะ ก็เลยมารายงานค่ะ ก็วันนี้ก็ขอส่งการบ้านกสิกรรมเพื่อการแบ่งปันแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ รู้สึกได้ถึงความสุขมากๆเลยนะคะ กับชีวิตของกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกค่ะ ทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ปริมาณนะคะ มันอยู่ที่ใจที่รู้ค่าค่ะ ความยินดีกับสิ่งที่เรามีค่ะ แล้วก็เห็นถึงความ เขาเรียกอะไรนะคะ อิ่มเอิบเบิกบานนะคะ จากการที่ให้นะคะ ให้แล้วที่ไม่คิดจะเอาอะไรจากใครให้ได้เนี่ยแหละค่ะนะคะ เราฟังตัวอย่างจากทางพุทธประวัติหลายเรื่องนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ สิ่งของหรือปริมาณสิ่งของ มันอยู่ที่ใจเราที่สละออกได้มากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เห็นตัวอย่างนะคะ ว่าความผาสุกเป็นอย่างไรค่ะ พี่โสคะ บ้านพี่โสมีเยอะกว่านี้ค่ะ <laughs> หนูรู้
<laughs> ค่ะ เห็นเห็นของน้องเอแล้วนั่งโอ้โห น้องเอปลูกผักที่พี่ปลูกไม่ขึ้นได้ตั้งเยอะเลย อย่างเช่นโสมอย่างเงี้ยพี่ยังไม่มีนะโสมไทยอ่ะแล้วก็ ผักขึ้นช่ายโอ้โห ผักชีนี่สักประมาณสามถึงสี่รอบที่พี่พยายามจนพี่ก็ยอมแล้วว่าผักชีมันปลูกไม่ได้ สำหรับพี่มันปลูกไม่ได้ ใบมันอ่ะกินไม่ได้พี่ไม่เคยรู้เลย แล้ววันก่อนก็เก็บมาพอเก็บมาแล้วก็น้องน้องอีทหรือน้องจุ้งแหละเขาบอกคือพี่พี่ก็หักหักทิ้งไปใบเขาก็บอกอ้าวพี่โสทิ้งทำไมก็ใบมันกินได้พี่บอกอ้าวเหรอพี่ไม่ใช่รู้พี่ก็เห็นแต่หัวเขาสวยๆก็นึกว่ากินได้แต่แมลงก็ให้แมลงมันมันกินไปอย่างเงี้ย โอ้ดีแล้วได้มาละลูกนั้นนะน้องน้องเอยังมีพื้นที่ของพี่อะโหเยอะมากปลูกเอ่อปลูก อะไรนะได้อีกอย่างหนึ่งอะคือขึ้นเยอะมากจนจนจนขึ้นหน้าขึ้นตาเลยอะค่ะตอนนี้ก็มีความสุขมากค่ะกับปลูกอย่างได้อย่างเนี้ยค่ะ
<laughs> เหมือนที่พี่ปลูกเถาคันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปลูก <laughs> ปลูกถั่วพลูได้เถาคันปลูกหญ้านางได้เถาคันตอนนี้ก็โยมเถาคันไปเลยค่ะให้ให้เขาคลองไปเลยค่ะคลองไปทั้งพื้นที่เลยค่ะตามพื้นดินอะไรก็ก็เลื้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ขอบคุณพี่โสค่ะ
ค่ะ
ชีวิตไม่ยุ่งยากนะคะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านะคะ เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคือเราไม่ได้พยายามปลูกอะไร อะไรขึ้นเราต้องพยายามกินค่ะ ด้วยใจที่ยินดีค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากอยากจะรายงานอีกอย่างหนึ่งก็คือคือเอ่อดาวดอยอะค่ะปืนนกไส้มีความภูมิใจมากเลยค่ะได้มาจากสวนสองกำมือหนึ่งแล้วก็ เมื่อวานค่ะเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยค่ะที่อยู่ที่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ตอนเช้าเห็นเขาออกดอกอุ้ยดีใจมากเลยรีบถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เด็ด <laughs> เด็ดก็ลองไปไปไปทานดูก็อย่างที่เพื่อนๆแนะนำว่าทานสดก็ได้ลวกก็ได้เลยก็ลองทั้งสองอย่างอู้มันหวานจริงๆด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อเพราะว่า ข้างทางอ่ะข้างทางที่เราผ่านผ่านผ่านมันเยอะมากเราไม่เคยรู้เรื่องเลยไม่เคยเห็นค่าโอ้ยแต่พอแบบนี้เช้านี่รดน้ำเลยนะรีบรดน้ำรีบไปบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวเด็ดแล้วนะรีบขึ้นมานะโอเคเลยเนี่ยอยู่กันได้แบบนี้อยู่กันได้เลย <laughs> ค่ะ ไม่อดแล้วแหละเราอะเราไม่อดกันเราเป็นเรา <laughs> พวกพวกเรานี่จะเป็นพวกอดอยากอดยากไม่ใช่อดอยากนั้นดรเฉกอดยากไม่อดอะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคุณพรทิพย์นะคะ หรือคุณเพื่อนทิพย์นะคะ <laughs> เชิญคุณอาค่ะ